พามาดูบ้านเดี่ยว luxury หลังใหญ่ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางสวยน่าใช้ ทำเลใกล้ทางด่วนด้วย เชื่อมต่อเขตเมืองได้สะดวก ลาดพร้าว รัชดา พระราม 9 ได้หมด สวัสดีค่ะ Home Visit วันนี้นะคะ พามาดูโครงการบ้านเดี่ยวระดับ luxury เลยนะ แกรนด์ Britania Wongwaen Ramintra ค่ะ ใครที่ขับรถผ่านไปมาบนถนนใหญ่ วงแหวนกาญจนาภิเษกช่วงใกล้ๆกับด่านทางลงจตุโชตินะ น่าจะเคยเห็นคุ้นตาโครงการนี้แหละ เพราะว่า โอ้โห main gate ซุ้มทางเข้าเขาเนี่ยทำได้โดดเด่นเป็นสง่าจริงๆ อาคารขนาดใหญ่ที่ทาสีขาวอยู่ด้านหน้า สะอาดตาแบบนี้เนี่ยคือคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ ออกแบบในสไตล์ที่เรียกว่า Modern British ค่ะ คือมีทั้งความสวยงามแบบคลาสสิก หัวเสาทรงโค้ง หรือว่าขอบบัวปูนปั้น แล้วก็สอดแทรกด้วยเรื่องของรูปทรงเลขาคณิตเข้าไป คือภาพรวมแล้วเนี่ยมองแล้วเราจะได้ความรู้สึกที่เป็น timeless นั่นก็คือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังสวยงามเข้ากับยุคสมัยได้เป็นอย่างดี ในคลับเฮาส์เนี่ยกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ มีโถงล็อบบี้พักผ่อน โอ้โห หรูหราเลยทีเดียว เพราะว่าเป็น Double Volume Lounge มีห้องโยคะ มี fitness room มี kid room มี Co-working Space แล้วก็วันว่างๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็ ไม่ยากค่ะ มาใช้บริการคลับเฮาส์ได้ เพราะว่าเขามี co kitchen เตรียมไว้ให้ อุ้ยดูดีจริงๆ แล้วห้องน้ำห้องท่านะ สวยงามเหมือนโรงแรมหรูๆเลยทีเดียวแหละสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่แยกพื้นที่สระเด็กไว้ให้ ด้านนอกเป็นพื้นที่สีเขียว เป็นสวนพักผ่อนขนาดใหญ่มีถึง 2 จุดค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งมีอะไร สนามเด็กเล่น ลู่วิ่ง jogging track มีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน มีสนามบาสเกตบอลด้วย เห็นไหมโอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้ให้ครบหมดทุกอย่างเลย การรักษาความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนานะคะรปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ลูกบ้านเนี่ยเข้าออกด้วยคีย์การ์ด Access นะคะ สะดวกสบายรวดเร็วด้วย เพราะว่าเขาแยกช่องทาง visitor ออกไปต่างหาก เพราะว่า visitor เนี่ยก็จะต้องแลกบัตร ก็จะต้องพูดคุยรายละเอียดกับพี่ๆรปภ.เสียเวลาเล็กน้อย แต่ว่าเราผู้อยู่อาศัยขับปรื้อเข้าบ้านได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวแหละ บ้านเดี่ยวของที่นี่นะคะ ทั้งหมด 278 ยูนิตค่ะ มี 4 แบบ 4 ขนาดให้เลือก และพิเศษสำหรับแบบบ้านที่เป็น type ใหญ่คือ Hereford กับ Tile เนี่ยจะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวระหว่างที่เดินไปดูบ้านเนี่ยจะมีข้อมูลพื้นฐานของแต่ละแบบมาฝากกันด้วย ไปดูค่ะ บ้านก็สวยอากาศก็ดีดีค่ะ วันนี้ที่แกรนด์ Britania Wongwaen Ramintra จัดบ้านหลังใหญ่ให้พวกเราได้ดูกันเลยค่ะ หลังนี้ชื่อว่าไทยนะคะ ซึ่งธีมการออกแบบของเขาก็ยังคงความเป็น modern British อยู่ นั่นหมายถึงว่าเราจะได้ความเป็น timeless ผ่านไปกี่ปีบ้านของเราก็ยังสวยดูดีไม่มีเอาที่ดินมาตรฐานของบ้านไทยนี้นะคะ จะเริ่มต้นประมาณ 58.6 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยกว้างเลย 230 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มี 1 ห้องพักผ่อน มีห้องครัวไทย แล้วก็บริเวณโรงรถเนี่ยกว้างๆค่ะ รองรับได้ถึง 3 คัน เห็นไหมคะ สามารถรองรับการจอดได้ถึง 3 คัน แล้วก็บริเวณนี้เขาก็จะมีประตู service ไว้ให้ เอาไว้เวลาที่เราช้อปปิ้งข้าวของมาเนาะ ก็สามารถขนของเข้าไปเก็บในบ้านได้อย่างสะดวก แล้วก็รวมถึงเวลาที่มีแขกค่ะ สามารถเลี่ยงมาเข้าประตูนี้ได้ เข้าออกบ้านได้โดยที่ไม่รบกวนกัน แล้วก็สังเกตนะ ประตูโรงรถลูกบิดเนี่ยให้เป็น digital door lock ค่ะ โอ้โห แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับคุณผู้ชมเป็นแขกผู้มีเกียรติ เพราะฉะนั้นเชิญเข้าบ้านที่ประตูหลักค่ะ โอ้โห สวยงามน่าอยู่มากค่ะ นี่คือภายในแบบบ้านไทยของแกรนด์ Britania Wongwaen Ramintra นะคะ เขาออกแบบให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยปลอดโปร่ง ได้มาจากอะไร ก็ได้มาจากประตูหลักด้านหน้าที่เป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่ค่ะ สอดรับกับหน้าต่างประตูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้เต็มที่เลย เราได้ความสว่าง ได้ความปลอดโปร่ง แล้วก็ได้ความน่าอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เห็นประตูหน้าต่างเยอะแบบนี้เนี่ย ทุกบานเขามี magnetic sensor ติดตั้งเอาไว้เตือนภัยเวลาที่เกิดมีกรณีงัดแงะเกิดขึ้น รวมถึง motion sensor ก็มีค่ะ ตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในบ้าน แล้วก็ IP camera อีก 2 จุด อยู่บริเวณภายในบ้าน 1 จุด แล้วก็บริเวณโรงรถอีก 1 จุด อันนี้แค่บางส่วนนะคะสำหรับระบบ Home Automation ที่ทางโครงการติดตั้งไว้ให้เป็นมาตรฐานในบ้านทุกหลัง มีถึง 7 รายการเลยทีเดียวแล้วก็มีระบบที่เรียกว่า Nano EX ด้วยค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะ ที่จะสร้างอากาศบริสุทธิ์ ให้กับทุกคนที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้นั่นเองทีนี้มาดู layout การออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านค่ะ จะเห็นว่าโซนแรกเนี่ย มีความ simple นะ คือง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อน เปิดเป็น Open Plan Open Space กว้างๆ ซึ่งมันทำให้เราง่ายสำหรับเวลาเข้ามาอยู่อาศัยจริง การจัดพื้นที่ใช้สอยทำได้อย่างสะดวกค่ะ อย่างบ้านตัวอย่างทำให้ดู โอ้โห โซนด้านหน้าเนี่ย เป็นทั้งมุมนั่งเล่น living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัว จะเห็นว่าโซฟาชิ้นใหญ่ๆ ชุดใหญ่ๆ เนี่ยวางได้สบาย แล้วก็ระยะห่างจากโซฟาไปที่ชั้นวางทีวี ทีวีจอใหญ่ๆ เนี่ยดูได้ไม่เวียนหัวอย่างแน่นอนค่ะอ่ะ ต่อเนื่องเข้ามาด้านใน จะเห็นว่าความเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ที่เราจะ enjoy ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยทำได้เต็มที่แต่ว่าขณะเดียวกัน space ค่ะ ระยะห่างทำให้การใช้ชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกสบายไม่อึดอัด โต๊ะอาหารตรงนี้นะคะ 4 ที่นั่งจะขยายเป็น 6 ที่นั่งก็ได้ เหลือเฟือค่ะ แล้วก็เดินได้รอบเลย รวมถึงบรรยากาศที่ดีมากๆ หน้าต่างด้านหลัง ด้านข้าง แล้วก็ด้านนี้ เป็นประตู สามารถเชื่อมกับพื้นที่สวนด้านข้างของบ้านได้ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหน มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา ได้ความเจริญหูเจริญตาทั้งหมดเลยอ่ะต่อเนื่องกัน ความสะดวกในการใช้พื้นที่นะคะ จากโต๊ะอาหารก็จะเป็นห้องครัวที่เตรียมเอาไว้ให้ นี่ค่ะ ห้องครัวของเรา บ้านมาตรฐานก็ได้ประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ซึ่งดีมากเลย เวลาปรุงอาหารกลิ่นควันก็ไม่รบกวนพื้นที่อื่นๆ แล้วก็sizing ของห้องครัว เห็นไหมคะ ลงตัวนะ การตกแต่งการ built-in ชุดครัวต่างๆ จะเป็นตู้แขวนข้างบนหรือว่าชุดครัวอยู่ข้างล่างเนี่ยแบบแล้วแต่ที่คุณชอบนะคะ งานระบบต่างๆ ไฟฟ้าประปาสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้หมดแล้ว หน้าต่างระบายอากาศแล้วก็ประตูหลังบ้าน ก็ช่วยระบายอากาศภายในห้องครัวได้เป็นอย่างดี จะเพิ่มเครื่องดูดควัน จะเพิ่มพัดลมดูดอากาศ อันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านค่ะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะ ข้างล่างเนี่ยมี common area แล้วพื้นที่ใช้เวลาร่วมกันแล้ว ยังมี private area ด้วยอยู่ด้านนี้มาดูกัน นี่ค่ะ จากโถงกลาง common area เขาก็จะมี walkway ให้เดินฉีกออกมา นี่ไง ประตูบานนี้ก็คือประตู service จากโรงรถ แล้วก็เราจะมีห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดเห็นไหม ความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยในการใช้ชีวิตครบเลย ด้านในสุดจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะทำเอาไว้ให้เป็น powder room ซึ่งใช้งานสะดวกแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดง่ายมาก แล้วก็รวมถึงห้องสำคัญ มีห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างด้วย เงียบสงบจริงๆ นี่ค่ะ เห็นไหม อยู่สบายมากคือ layout เขาทำออกมาได้ดีนะคะ ได้ห้องที่กว้าง วางเตียงใหญ่ได้ มีเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวได้ครบเลย แล้วบรรยากาศดีมาก ปลอดโปร่งนี่ ประตูบานนี้ เปิดออกไปที่สวนด้านข้างก็ได้ โอ้โห สุดยอด แล้วก็สบายที่สุดด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มีห้องน้ำส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยเลยอยู่ด้านนี้ โอ้บันไดกว้างค่ะ แล้วก็ชอบการออกแบบในส่วนของลูกตั้งลูกนอนเนี่ยระยะเดินทำให้เรารู้สึกว่าเดินขึ้นลงได้อย่างมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยเห็นไหมคะ ชานพักบันไดเนี่ยกว้างเลย เป็นมุมนั่งเล่นได้อีกจุดหนึ่งนะ จะทำเป็นในส่วนม้านั่งตัวยาวก็ได้ หรือว่าจะวาง bean bag ได้หมดทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ที่สำคัญบนชั้น 2 ของแบบบ้านไทยเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวจริงๆนะ เพราะว่าทั้ง 3 ห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำส่วนตัวครบทุกห้องเลย มาดูห้องนี้ก่อน ไฮไลท์ นี่ค่ะ ไฮไลท์ทีเด็ด โอ้โห master bedroom ค่ะ ใหญ่ที่สุด กว้างที่สุด ฟังก์ชันครบที่สุด อยู่สบายที่สุด โอ้โห ห้องใหญ่จริงๆ คุณดู sizing ดูเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดไว้ mock up นี่สุดยอด ด้านหน้านะคะ มีระเบียงที่ออกไปรับลมได้ แล้วเห็นไหมเตียง king size มีโซฟานั่งเล่น ชั้นวางทีวี แล้วด้านโน้นก็มีมุมนั่งเล่นอีก โซนตรงกลาง แล้วแต่ค่ะ เป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวแบบนี้ก็ได้ คือพื้นที่ใช้สอยในห้องนี้เนี่ยสำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเจ้าของบ้านหายห่วง ด้านในสุดเขาก็เตรียมพื้นที่เอาไว้สำหรับทำ walk-in closet ง่ายๆเลยนะ คือการจัดตกแต่งห้องสำหรับเจ้าของบ้านชอบแนวไหนดีไซน์ยังไงเนี่ยทำได้ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ด้านในสุดก็คือห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ครบถ้วนทุกอย่างจริงๆโอ้ยห้องสวยงามน่าอยู่ คือสำหรับห้องนอนที่ 2 ที่ 3 เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันค่ะ ทั้งขนาดของห้อง sizing ที่วางเตียงใหญ่ได้แบบนี้ มีเฟอร์นิเจอร์ มีข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวได้ครบถ้วนเนี่ย เหมือนกันเลย ห้องนอนที่ 2 อาจจะได้เปรียบนิดนึง เพราะว่าอยู่โซนด้านหน้า ก็จะได้หน้าต่างบานใหญ่ ๆ แล้วก็ได้มุมมองที่เปิดโล่งมากกว่า แค่นั้นเอง ห้องน้ำส่วนตัวมีครบทุกห้อง โอ้ ว้าว คือจริงๆแล้วห้องนอนที่ 3 เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดโปร่ง นี่ไง หน้าต่างด้านหลัง หน้าต่างด้านข้าง คือทั้งห้องเนี่ยได้ความสะดวกสบาย บอกแล้วว่าเหมือนกัน เตียงใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ข้าวของส่วนตัว โต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะทำการบ้าน โต๊ะทำงาน ห้องน้ำส่วนตัว ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่บอกว่า บ้านนี้เขาเตรียมไว้สำหรับครอบครัวอยู่อาศัยได้ทุกช่วงวัย แล้วก็อยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายที่สุดด้วย ยกนิ้วค่ะ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแกรนด์ Britania Wongwaen Ramintra ก็คือ location ของเขาค่ะ ต้องบอกว่าอำนวยความสะดวกนะสำหรับการใช้ชีวิตของคนเมืองยุคใหม่ เพราะว่าอะไรเนี่ยด้านหน้าโครงการอยู่ติดถนนใหญ่คู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ในช่วงที่ใกล้มากๆกับจุดขึ้นลงทางด่วนด่านจตุโชติใกล้ขนาดไหนก็เอาเป็นว่าออกจากบ้านขับรถไปสัก 5 นาที คุณขึ้นทางด่วนได้แล้วเนี่ยเห็นไหมการเชื่อมโยงเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมืองตั้งแต่ลาดพร้าวพระราม 9 รัชดา ไปจนถึงเอกมัยทองหล่อ ขึ้นทางด่วนเส้นนี้นะ สะดวกสบายที่สุด แล้วก็รวมถึงการเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆ ทั่วกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกนะ ไปได้ทุกทิศทางเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งก็คือวิถีชีวิตคนเมืองรุ่นใหม่ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆต้องครบนะคะ เอาใกล้ๆโครงการก่อน โซนรามอินทรา โซนวัชรพลเนี่ย โอ้โห ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนดีๆ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาด มีครบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพียบพร้อมจริงๆ หรือว่าวันว่างๆ อยากไป hang out ถนนเลียบทางด่วน นี่ไง ง่ายที่สุด สะดวกสบายจริงๆ คลิปทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปก็บอกได้นะคะว่าที่นี่คือครบเครื่องสำหรับการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยนะ location ก็ดี การเดินทางสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆ มีครบ แล้วก็พื้นที่ภายในโครงการ การจัดสภาพแวดล้อม พื้นที่ส่วนกลางของโครงการ โอ้โห กิจกรรมต่างๆ มีให้ผู้อยู่อาศัยเลือกใช้เวลาว่างได้ตามสบายเลย เลือกตามที่ชอบได้เลย แบบบ้านมีหลายแบบ มีหลายขนาด แล้วก็มีหลายราคา รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกช่วงวัย ตอนนี้เปิดขายโซนหน้าสวนด้วย โอ้ บรรยากาศดีๆ อยากให้เข้ามาดูค่ะ มาดูความ luxury ของโครงการ มาดูความสวยงามของ Clubhouse แล้วก็มาดูแบบบ้าน ซึ่งธีมทั้งหมดเนี่ยเป็น Modern British คุณมีความ timeless ได้ความ timeless บ้านของเราโครงการของเราสวยดูดี ไม่มีเอาอย่างแน่นอน แวะเข้ามาดูค่ะ แกรนด์ Britania Wongwaen Ramintra ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ